จบการติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครในรอยทรายและสะใภ้อิมพอร์ตเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะยังปรังสันตเมวตังสิ่งใดเต็มสิ่งนั้นเงียบ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพไฟป่าลุกลามรุนแรงถึงสามจุดเกิดขึ้นที่รัฐเท็กซัสของสหรัฐนะครับซึ่งยังไม่สามารถจะควบคุมได้ทำให้ตอนนี้ไฟทำลายผืนป่าไปแล้วกว่า แปดแสน ไร่ครับ
โดยผู้ว่าการรัฐเท็กซัสค่ะต้องมีการประกาศเตือนภัยพิบัติในพื้นที่ หกสิบ เขตนะคะพร้อมสั่งอพยพประชาชนคาดว่าไฟป่ายังลุกลามต่อเนื่องอีกหลายวันเนื่องจากสภาพอากาศร้อนแห้งแล้งและมีลมกระโชกแรงลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ